น้องส้มเต็มสูบครับ กับริมคลอง ร.1
มันก็แบตไม่เต็มมาเลย <coughs> ขอเบอร์แบตจ้าตังเลยว่านี่อ่ะ
ใช่ จะเรียกว่าชักอาทิตย์ที่แล้วนะ ทางคนก้อนเนี่ยมันไม่เล่นอาทิตย์ที่แล้วดู
นี่
โอ้โหเอาไม่ทันเลยครับ ความแรงของค่ายสามัญชนคนเดินดิน
ไม่ใช่ลำผมนะครับนี่
F117 โอ้โห
ไม่ใช่ลำผมนะครับ <laughs> อันนี้เอามาทำเต้าครับ เอาลำเพื่อนก็มาทำเต้าครับไม่ใช่เลย
นี่ครับ ทำหน้าทาเล่นอยู่ครับ มาดูกันต่อครับ
เครื่องบินเสียครับ บินไม่ปกติอีกแล้วครับ
ดูข้างล่างครับ ผลลอกคลองครับ เดี๋ยวได้เลยครับ โอ้โหไม่ทันทุกทีแล้วตรงนี้ เสียงนะบังนะ
ไม่เร่งอยาก เอาเลยครับแต่ก็ยังเดี๋ยวยิงเลย
โอ้โห